แซว พอแล้วไม่อยากจะฟัง
อยากอยู่ลำพังจ่ายตังค์จะไม่วุ่นเลย
ห่วงพี่จริงๆพี่ซึ้งใจแล้วอกเอ๋ย
จะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยถ้าได้สองร้อย
เออเออขอโทษนะครับแดนเซอร์บังนักร้องหมดแล้วครับขอโทษแดนเซอร์โปรดลงมาในฟลอร์ด้านล่างนะครับ แดนเซอร์ที่ขึ้นมาบนเวทีจะต้องเก็บตังค์เพิ่มในปีหน้านะครับคนละคนละสองร้อยสองร้อย ใครจะขึ้นบนฟลอร์โปรดซื้อบัตรด้วยนะครับ อุตา เอ้ยเอ้ย ใครจะขึ้นบนฟลอร์ด้านบนที่นักร้องอยู่โปรดซื้อบัตร วี ไอ พี ด้วยนะครับ บัตรฟรีโปรดอยู่ด้านล่างนะครับบัตรฟรี ใครที่ไม่เมาโปรดกินให้เมาด้วยนะครับมันจะรุ่งเลยครับมันจะแจ้งแล้ว ใครกินได้คนนั้นก็ใครทำงานได้คนนั้น
อากาศมันฟ้องขอน้องเป็นที่ปรึกษา
อย่าห่วงเลยนะเห็นไหมน้ำตาไม่มี
อกหักแน่ๆเก่งจริงมันพี่ไม่เป็นแบบนี้
ทำเป็นรู้ดี
น้องของพี่ไม่รู้ได้ไง
เออ เออเอออยากอยู่เงียบเงียบนะพี่ขอร้อง
ดูสิไล่น้องเห็นเป็นคน
เอาเชิญแล้วนะครับ อยากอยู่คนเดียวสักพักได้ไหม
จะแอบร้องไห้เสียน้ำตาก็บอกมาเลย
อย่าห่วงแต่แซวพอแล้วไม่อยากจะฟัง
ลำพังจ่ายตังค์จะไม่วุ่นเลย
ห่วงพี่จริงๆพี่ซึ้งใจแล้วอกเอ๋ย
จะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยถ้าได้สองร้อย จะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยถ้าได้สองร้อย
อ๋อบอกมาลูก อ๋อ
ไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยถ้าได้ สองร้อย
ยังมีท่านหนึ่งเราฟังหน่อยนะครับ
ถ้าพี่ใจดีใจจริงน้องนี่อยากได้สี่ร้อย
สองร้อยก็ไม่เบี้ยแล้ว